สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีคลิปที่สองในมื้อนี้นะคะ แดดร้อนแล้ว แต่ว่ามื้อนี้มีแนวไปค่ะ มื้อเช้านี้เคลียร์แต่งขอบคลองไส้ไก่จนเกือบสิแล้วฝั่งหนึ่งนะคะ ทันได้อาบน้ำอยู่ เข้ามาแล้วก็มาเฮ็ดกับข้าว เฮ็ดกับข้าวกินแล้วก็พี่น้องมานั่งโสกัน เพราะว่าเตรียมไปงานศพนะคะ มีพี่น้องทางพ่อนะคะ เพิ่นเสีย เพิ่นเป็นลูกผู้พี่นะคะ คุณป้าเสีย ก็เลยมานั่งกินข้าวอิ่มแล้วก็เลยมานั่งโสกัน ก็สักพักหนึ่งเขาจะไปอาบน้ำเตรียมตัวออกไปค่ะ มื้อนี้งานศพ งานขาวดำ สองยาย พ่อใหญ่ที่ลาวเป็นลูกผู้ใดฮะ เป็นลูกสังแม่ใหญ่ลายติ
ลูกของแม่ใหญ่ลาย
ลาวเป็นลูกคนแรกบ่
ลูกคนแรกก็ลูกสายคนนี้
โอ้ ติ พ่อใหญ่สายติ
โอ้โห หักคน ตายแล้วก็มาหา
นี่ตาย เนี่ย พ่อเขานั่นเนาะ พ่อเขาก็เกิดนี่เนาะ
ตายแล้วก็มาหาสีติ สีบ้านตะเกียบเนี่ย ติดกันน่ะ
แม่
พ่อใหญ่สียังมีชีวิตอยู่แม่นบ่
แม่น
ตายแล้ว ตายแล้ว ตายแต่โดนจุไปเผาไปกี้
ติ
หลายปีแล้วแหม
พ่อใหญ่สีบ้านปะเคียบเนี่ย
นั่นล่ะ
ยังอยู่ผู้ใดนั่น
สีกะทิตัวบ่นี่
ซื้อ ก็มาซื้อตายแล้วก็มา
ผู้ใดมา
เอาอีกมาตะเกียบ
อันลูกชายเขาเจ้า บักกันนั่น มันมาอยู่น่ะ บักกันมันมาดี
พ่อใหญ่ที่รองจากพ่อใหญ่สีติ คือพ่อใหญ่สีเป็น
ว่าใจว่ามันบักที่นี่ติผู้พี่ ว่าใจอ่ะ
แม่นบ่
ที่กับอันลูกชายเหรอวะติดกันไหม นี่ล่ะมันเป็นหลงๆ ลืมๆ นี่จะคอยมาหาบักสีแหม มาหาสีแล้วก็มาหาปี
คนชื่อปี
ก็มาหาบักป่า
พ่อใหญ่ป่านี่ก็เป็นน้อง
อีสำลีติดผู้ใดล่ะอีสำลีผู้นี้เพิ่น
เอ้า ผู้ชื่อสำลีนี่ก็เป็นลูกแม่ใหญ่ไล่คือกันติ
เออ ก็แม่นตัว
มันเป็นลูกหลานหมู่มันเสีย แม่นลูกหลาน
บักป่า บักป่าลูกหลาน
ที่ป่าติ
ป้าโต พ่อใหญ่ป่าเป็นลูกหลานหมู่ พ่อใหญ่ป่าตายก่อนหมู่ โอ้ ตายทีหลังพ่อใหญ่สายอยู่เนาะ พ่อใหญ่สายตายก่อนบ่
แม่นบ่ล่ะ หรือว่าแม่น
แม่นบ่
ตายก่อน
ตายก่อน
ติ
เพิ่นมาอยู่เด้ล่ะ
ติ
เผาบักป่านั่นแหม
ป้าโต ป้าลูกหลานตายก่อนหมู่
ได้เว้ากันอยู่ไหม ถามกันอยู่ เพิ่นก็แข็งแรงอยู่เด้ล่ะ มาเผาคนบักป่านี่ เผาลุงสายนี่
พ่อใหญ่สายติ ตั้งแต่กี้พ่อใหญ่สายเลาก็เฮ็ดเรือนอยู่บ้านเราแม่นบ่ฮึ ตั้งแต่ก่อนเลาไปอยู่บ้านหนองจานเทิงนี่ตอน
เอาเพิ่นอยู่บ้านเฮาอยู่ติเดี๋ยวนี้
แม่นบ่เลาไปอยู่พู้นเลยติ
เพิ่นบ่แม่นเพิ่นอยู่บ้านหนองจานเพิ่นเองติ
บ่เมียน้องจันถึงน่ะ
เพิ่นไปเอาเมียเพิ่นก็ไปอยู่พุ่นเด้ล่ะ
ไปอยู่พู้นเลยแม่นบ่
อยู่กับแม่เฒ่าเขาเจ้าตะกี้แหม แม่เฒ่าก็มาตาย แล้วก็อยู่ ของเฮียนตัวหมดหมดใจ
ลูกแม่ใหญ่ลายก็มีหลายคนอยู่เดะเนาะ
หลายคน
ผู้ชายมันจักคนหมดเที่ยง
บัดนี้ บ้านแม่ใหญ่ลายอยู่ทางนั้นเนาะแต่เป็นเด็กน้อยบ้านตรงข้าม
โอ้ยพุ่นหลังสูงๆทั้งพุ่น
ตรงข้ามกันตรงข้ามกันเป็นบ้านเป็นสังแม่ใหญ่น้อยติ
ในบ้านพุ่น อืม
สังแม่ใหญ่น้อยนี่เป็นแม่พวกลุงไหมนี่เนาะ
อืม พ่อเดียวกัน อันเฒ่า พ่อเขาเป็นพ่อเดียวกันกับเขาที่ทำนี่เนี่ย ผัวเขาไม่ได้ไม่ตะกี้เนี่ย
อืม
เขาสังลุงเสาแหม
อืม
ผัวเขาไม่ได้เราก็มาเอาเขาไม่ได้น้อยแหม
ไม่น้อยมา
อ๋อ
เอากับไปเสานิดหน่อย
เอากับน้องสาว
อ้อ
เอาพี่ไอ
เอาพี่ไอ้เอา น้อง
น้าสาวเอาพี่ไอ
เอาน้าสาว
พี่ไอเอา
พี่ไอ้เอาน้าสาว มันก็มาได้
เอาน้าสาวแล้วหมายถึงว่าแม่ใหญ่ลายยังมีชีวิตอยู่นั่นน่ะ
ก็มีอยู่หั่นแล้วเลย
มีเท่าไหร่
ติ
มีจังละ
แม่
เพิ่น
จักหลายปีแล้วพี่นางเราล่ะ
จังหลายปี มันก็อยู่สลังอยู่ภายในเฮียน
อืม
เพิ่นก็บ่เดือดร้อนอิหยังเด้ล่ะแต่บ่ได้
เอาแม่ใหญ่แดงเด้บัดนี้ แม่ใหญ่แดงเด้บัดนี้แม่ใหญ่แดงก็เป็นลูกพ่อใหญ่เสากันติ แม่ใหญ่แดงเนี่ย
เขาไม่ใช่แดงกับลูกเขาไม่ใช่น้อยตัวเป็นลูกเขาไม่ใช่เสาตัว
ยังว่านั่นแหล้ว เป็นลูกพ่อเดียวกันคือกันนี่
อืม พ่อเดียวกันคนละแม่
เออ
คนละแม่คนเดียว
โอ้ จ้อๆเลยตัวนี้
ไปจ้อนตัวเนาะ
เพิ่นคืออดได้แม่ใหญ่ลายคือบ่เอามีดฟัน <laughs>
เราก็เป็นอย่างนี้มัน
เขาบ่เป็นหยังก็เขาก็ บ่เป็นหยังแล้วถ้าบ่เห็นเว้าอีหยังจักเที่ยเด้
อืม
เป็นจังซั่นจังซี่ก็บ่ว่าเที่ยเด้ล่ะ
เนาะอื
บ่ได้ยินคนสวนคนเสียงใจกันจ้ะ
ม อ
อืมื
ม
บ่มีทุกข์คักอยู่เขาไม่ได้กับ
โอ
สังเขาไม่น้อย
้ ก็แสดงว่าแม่ใหญ่ลายเป็นคนที่ใจประเสริฐพอสมควรตั่วคันว่าซั้น
ใจดีเติบอยู่
โอ้
เอาผู้จังหนึ่งก็สิฮื้อสิฮื้อป่าใส่กันหมดตัวเนาะ
ว้าย บ่แม่นฮื้อสินแล้วเขาสิดึกมีดตัว
อันนี้เราก็เป็นอีหยังนี่ล่ะ
ไล่คุ้มฟันเดี๋ยวเฮ็ดอยู่ใกล้ๆแม่นบ่ล่ะปะโธ่มึงก็สิมาเฮ็ดยามกูแท้ก็สิทนแล้ว
บ่เป็นหยังเด้ล่ะคันมันเป็นหยังก็สิมีคนเล่าให้ฟังอยู่
อืม แม่นแสดงว่าเราเป็นคนใจอันนั้นคักใจเย็นแล้วก็
แต่อยู่นำกันก็บ่แม่นน้อยปีเนาะ
โอ้คัก ป๊าด
แต่เขาตายหนีจากกัน
อันใดก็เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินนำกันอยู่เนาะพี่น้องบ่เป็นหยังไม่น้อย
อืม อืม
อืม
เราก็บ่ว่า
แม่ยายน้อยเราก็ดีคือกันบ่เคยว่าอิหยัง
อืม ป๊าด
แต่ที่เพิ่นก็เลี้ยงใส่กันเนาะ
แม่น
เลี้ยง
อืม
แม่เดียวกันสังปู่แหมเพิ่นเลี้ยงใส่กันแหม
เออ
เพิ่นก็เลยถือกัน เอาเพิ่นเขาไม่ใช่ไร่นี่มันบ่แม่นลูก สังอันย่าสิมเด้
อืม
ลูกเลี้ยงเพิ่นซื่อๆเด้เนี่ย
เออ
สังเขาย่าสิมอันแม่พ่อสูเนี่ย
เออๆแล้วสัญญาเรามีลูกจักคน
นั่นล่ะเพิ่นเอามาเลี้ยง
แม่ของอีพ่อน่ะ
มาได้กับอัน สังปูนจันนี่ ได้แต่พ่อสูกับ ผู้ตายไปสองคนผู้ชาย
อืม
ผู้ชายไปตายไปกับแม่น
ไกลมาแล้วน่ะ
ก็ ลูกหลาสัง ลูกหลา ก็สังพระลุงเอ็นเดี๋ยวลูกหลาเมียกุกแม่ห่างเพิ่น
อืม
ซุ้มเฒ่าไม่ใช่สีไม่ใช่มีเนี่ย
อืมๆ
นั่นแหละเป็นหลาโมงสังพระลุงเอ็น
4 โมง20
อืม
ยายจะไปเพี้ยนติ
เตรียมนี่
ว่าสิเอิ้นอีบางไป
คือว่า คือว่ามื้อนี้เราสิบ่ตีเพลประกอบว่า
นะ
คันว่าจีเพี้ยนไปเอาของเขามาไว้แน่บอกว่าบอกผู้ใดว่า
เออ เออบอกข่อยล่ะ
คือ
แล้วข่อยผู้เดียว ถึงข่อยไปก็ตีคือเก่า
อืม <laughs> มีคนไปเพล
มันเพี้ยนทางเขาสิ
มื้อนี้
เอาล่ะค่ะพี่น้อง
มื้อนี้แจ๊อัน
สิไปเตรียมตัวนะคะอาบน้ำอาบน้องออกไปแล้ว
คนนึงเขาไปเผาผีไปเขามีคนมาส่งเขาเขาว่า
นะคะ พอสังเขปฟังผู้เฒ่าคุยกันค่ะพี่น้องคลิปนี้บ่มีสาระหยังเลย
อืม ว่ามื้อเช้านี้
ว่าโสตสาเขาในบาตรเขาจะ
เอาไปก่อนค่ะพี่น้อง
สั่น